ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับ เราจะผ่านไปด้วยกัน
คือตอนนี้ที่คิดไว้ก็คืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนนิดนึงตื่นเต้นมากเลยทุกคนตอนนี้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Forfah jomkaen วันนี้มากับอาร์มคนเดียวนะทุกคนเพราะว่า ฟ้ามันรออยู่ข้างล่างวันนี้เป็นวันเกิดมันเรามีแผนจะเซอร์ไพรส์วันเกิดมันทุกคนแต่ว่ายังไม่รู้นะว่าจะทำยังไงเพราะว่านี่อาร์มยังไม่มีไอเดียเลยทุกคนตอนนี้หลบมาเข้าห้องน้ำนะทุกคนเพื่อมาอัดวิดีโอนี่แหละทุกคนคือตอนนี้ที่คิดไว้ก็คืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนนิดนึง เพื่อที่จะให้ฟ้าตกใจแล้วก็วู้ Happy birthday แต่ว่าไม่รู้ยังไงคนเพราะเพื่อนยังมาไม่ครบยังคุยกันไม่ครบเลยว่าจะเอายังไงดีวันนี้มาอัดเพื่อให้ทุกคนเห็นว่า react ของฟ้าจะเป็นยังไง อยากรู้กันป่ะอยากรู้กันป่ะอยากรู้แหละอยากรู้กูจะอัดอยากรู้ โอเค ก็เดี๋ยวต้องไปกินตีน้อยก่อนนะทุกคนแล้วก็ดูว่าจะทำยังไงแล้วก็จะถ่ายให้ดูว่ามันเป็นยังไง โอเคนะแต่อาจจะถ่ายไม่ได้เยอะทุกคน โอเคครับงั้นก็เอาเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้อยู่กับเพื่อนนะทุกคน นะเพื่อนกำลังขึ้นมา แคท
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพามา
เป็นไงวันเกิดฟ้าทำอะไร
ซื้อกระเป๋าให้
เฮ้ย
ราคาแพงมาก
แล้วเซอร์ไพรส์เอาไงอ่ะเซอร์ไพรส์เอาไง
เอาไงล่ะมึงอ่ะเล่นได้หรือเปล่าจะลดลมหรือโดนต่อยล่ะคะ
ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะทุกคนว่าเราจะเอายังไงเพราะว่าตอนนี้ยังคิดไม่ออก <laughs> ดูวัน โอเคทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวไปดูกันว่าหลังกินตีน้อยเสร็จจะเป็นยังไงนะโอเคไปนี่นะทุกคนเป้าหมายเรานั่งอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะเป็นยังไงทุกคน react ของมัน นี่อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่เอาใหม่ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่กับช่อง Forfah jomkaen อีเจอีเหี้ยไม่ทักกูเลยนะ
A few moments later.
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่กับเจ้าของวันเกิดไปไหนวะ
ไม่ใช่กู
นี่ค่ะทักทายกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินตีน้อย
ตอนนี้เรา ถึงเวลาแล้วค่ะเราต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อุ้ยยัง อย่าปิดช่องกู นี่ค่ะเราได้คิวที่ A12 ค่ะทุกคน
ตอนนี้คือ A56 แล้วนะ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ A56 แล้ว เป็นไงบ้างคะสัมภาษณ์เจ้าของวันเกิดเล็กน้อยค่ะ
ไม่มีตังค์เลี้ยงนะคะมากันเอง
ร่วมโต๊ะค่ะ เป็นกิจกรรมร่วมโต๊ะค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่กับเพื่อน เป็นแขกกิตติมศักดิ์ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ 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 สัมภาษณ์หน่อยค่ะ วันเกิดรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจที่เพื่อนมากันเยอะค่ะแล้วก็วิน่าเยี่ยมมากเหมือนกันนะเนี่ย
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่มิงเกิลข้างกรุงเทพนะคะ เป็นสถานที่เปิดใหม่ ตอนนี้นะคะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปกินนะคะ เพราะฉะนั้นอู้ขี้ตา ขอลาตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันข
ขอลาตัว ขอตัวลา
อตัวลาไปก่อนนะคะ พอดีว่าไม่ค่อยเก่งไทยค่ะ พอดีว่าจบจากเบรเชสนะคะ
โอ้ยเจต่อไปนี้เราก็จะไปรอกินแล้วนะคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน
A few moments later.
ทุกคนครับตอนนี้เรากินซุกี้ตีน้อยกันเสร็จแล้วใช่ไหมตอนนี้เราออกมาเอาเค้กบอกฟ้าว่าเราออกมาเอารถกับเพื่อนนะทุกคน คือตอนนี้ที่ต้นคิดบอกว่าจะสร้างสถานการณ์คือตอนนี้ไม่รู้จะสร้างอะไรแล้วแล้วมันดูปลอมมากเลยอะเลยคิดใหม่ว่าก็เราก็เอาเค้กไปเซอร์ไพรส์มันเลยดีกว่าทุกคน แต่ว่าตอนนี้รอเพื่อนอยู่ก็เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปฏิกิริยาของฟ้าจะเป็นยังไงบ้าง รอดูนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราถึงหอเพื่อนแล้วนะคือฟ้าตอนนี้ฟ้าอยู่นี่นะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปเซอร์ไพรส์ไอ้ฟ้ากันนะทุกคน เดี๋ยวให้เพื่อนถ่ายให้นะทุกคน พูดจังเลยเขาว่าทุกคนเนี่ยพูดจังเลย ตอนนี้เดี๋ยวไป ดูปฏิกิริยาของน้องฟ้าเจ้าของวันเกิดดีกว่า มันอาจจะเป็นการเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆแต่ก็นั่นแหละทุกคนทำด้วยใจเราก็ทำไปเถอะนะทุกคน โอเค เดี๋ยวตัดไปให้เพื่อนถ่ายเลยแล้วกัน เราไปดู react กันว่ามันเป็นยังไงทุกคน ทุกคนตอนนี้เราได้เค้กแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์ฟ้ากันนะทุกคนนี่ดูสวยป่ะสวยป่ะ ไป เราไปดูกันดีกว่าว่าฟ้ามันจะรู้สึกไงนะทุกคน คือ อันนี้คือตั้งใจทำให้มันเลยทุกคนถึงแม้ปีนี้จะไม่มีของขวัญให้แต่ก็เท่านี้ก็ถือว่า
แล้วปีที่แล้วมีของขวัญให้ไหม
เราทำแล้ว ตื่นเต้นมากเลยทุกคนตอนนี้ ว่าอยากรู้ว่ามันจะรู้สึกยังไงนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้แบบไม่เคยทำอะไรเซอร์ไพรส์ให้มันเลยไง Happy birthday to you. Happy birthday to you.
คนหน้าไม่สวยเลย
Happy birthday, happy birthday,
เราอีกรอบเราอีกรอบ
Happy birthday to you. เย้
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
อีกรอบ
สบาย
เอาเร็ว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 
เป่านะ เอาอันนี้เป่าเลยมัน
เอา Happy birthday
Happy birthday
เอา เอาตา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ขอให้รวย
โอ้ยไม่
เอาไม่ดับ
เอาเป้าดิเป้า
ไม่ต้องแดก
เอา
เอาไปเรื่อย
เป้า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 เออ
โอ้ยลมจะหมดแล้ว
อีกเร็วเร็ว
ไอ้ควัน
เอาไอ้โจมเอาเทียนอะไรมา
เป่าไม่ดับเป่าไม่ดับ
เย้
ขอบคุณค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปกินเค้กก่อนนะทุกคนไปก่อนนะอุ้ยไม่ดับแล้ว บ๊ายบาย
พี่กันไม่เป็น
ที่รักให้เขาเหรอ
ได้
ยังไม่จบยังไม่จบเท่านี้
ยังไม่จบ เฮ้ย
พวกเราได้
โอ้
จากทุกคนใน
แกะเลยแกะเลย
อะไรหรอแกะดีๆรู้ไหมมันห่อมายังไงกูเขียนมา
กูวาดรูป
แกะเลยแกะเลย
แกะดีๆนะ นามสกุลมึงถูกหรือเปล่า
เดี๋ยววางเค้ก
อุ้ย ทำไมอะมันจำได้เฉยอุ้ย ทำไมอะ
หรือเปล่า
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเอ้ยกระเป๋า
โอ้ย
กระเป๋าเราก็ไม่รู้เลย
คืออะไรอ่ะ
ก็ที่จะให้ก็คือกล่อง
อันนี้ก็คือเก็บ
ไม่ใช่ลองเปิดดูข้างในดูนะ
อุ้ยสวยอ่ะขอบคุณค่ะของใคร
ชอบไหมชอบไหม
ชอบ
ของทุกๆคนรวมๆกันมา
จากสตาร์
คนที่ไม่ได้มาเขาก็ส่งอันนี้
ใช่ ใช่แล้ว
ซื้อครับซื้อก
ลับเลย
มาแค่นี้กลับเลยขอบคุณหมดแล้ววันนี้
ขอบคุณนะทุกคน ขอบคุณนะแฟนๆบ๊ายบาย
น้ำตามึงอ่ะความซาบ
บีบออกมา
เดี๋ยวนี้
เอาน้ำเอาน้
เอาน้ำ
โอเค เรามาปิดกันนะทุกคน โอเค วันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์มาเท่านี้แหละ แล้วรู้สึกไง รู้สึกไง รู้สึกถาม
ดีใจ ไม่รู้งงกูงง ดีใจขอบคุณนะคะทุกๆคน บ๊ายบาย
ก่อนไป อย่าลืมกดไลค์
มึงนัดกันก่อนไอ้เหี้ย
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย
แผ่นไปที่มา
เอ้ามันไหม้เหรอ
เอา
อันนี้ไหม้
โอ้ย
ฟ้ามึงเป่าช้า